มีชายต่างเมืองแต่เข้าพุ่น เกือบเป็นมีแนวบุญขอกระเด็นจากป่า เป็นพี่เลี้ยงรักษา พระธิดาบ่ได้ให้หลงกลัวดอกผู้สาย ซอยปกปิดเรื่องไว้ ย่านโทษใหญ่สิลงหัว พระธิดาเสียวผัวบ่ให้ไผได้มาหัวบ่ให้ชาวเอ่ยเนาะเมืองเอ่ย เสด็จพ่อ หม่อมฉันได้ยินว่า พระธิดาสิได้พระสวามี หาให้หม่อมฉันในเด้อพี่คะหม่อมฉันก็อยากได้คือกันนั่นล่ะพี่คะ
หม่อมฉันก็อยากได้นะเพคะ
อ้าว
เอาน้อยๆน่ะก็อยากได้น้ำมูอยู่ติพระสวามี
หม่อมฉันไม่อยากได้หรอกเพคะพระสวามี
จะได้หยังสั่น จะได้หยังมากันน่ะ
แต่หม่อมฉันอยากได้แบ่งเท่าๆด้านหน้าเวทีเพคะ
บ่ยากบ่ยากเด้อแม่บอกอาชิตพ่ออาชิตาให้
ไม่ได้หรอกเพคะพ่อชิตาเลี้ยงเราคนอื่นมาแล้ว
เอ้ยสมน้ำหน้าครับซะ
บ่มีเรื่องยังปิดบังพอแม่นบ่
บ่มีดอกพี่คะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ ตอนนี้ ลูกท่านเคยมีไส้ใดมาเกี่ยวพันเลย เสด็จพ่อเสด็จแม่สิให้ลูกเลือกผู้ใดพี่คะ
เรื่องนี้พ่อคิดไปแล้วล่ะไอ้คำ พ่อใส่เสนาอามาตย์ไปเป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆว่าพอพญาขอมสิจัดบุญบังไฟมือขึ้นสิบห้าคำเดือนหก สิให้องค์ชายแต่ละหัวเมืองมาจุดบังไฟแข่งกันถ้าองค์ชายเมืองไหนชนะได้ที่หนึ่งพอกสิยกไอ้คำนี่ล่ะให้องค์ชายเมืองนั้นทันทีเลยเห็นดีก็พอบ่ล่ะลูกนะ
ดีด้วยบ่ล่ะลูก
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกกับบ่ขัดพี่คะ
ลูกเขาเป็นคนหูอยู่แล้วล่ะ
เอาละท่านอามาตย์
ครับ
ไปเป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆเลยบอกว่าพอที่จัดงานบุญบังไฟไง
ครับ
ผู้ใดชนะเมืองใดชนะพอกสิยกไอ้คำนี่ล่ะให้เลย
โอ้ความหมายของพระองค์ถ้าบังไฟผู้ใดขึ้นสูงสุดผู้นั้นชนะแล้วก็ได้ปฏิดาไอ้ครับเป็นเมียแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
แม่นแล้ว
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดบังไฟพ่อใหญ่แหลมชนะละบัดนี้พระเจ้าค่ะ
ถ้าบังไฟเพชรแหลมชนะ ให้เอากันกับพี่สามละสองคน
หมอสมหมอสม
เสด็จพ่อไปครับน้องฉันก็อยากได้ผัวเข่าไปครับ
แต่ละมุ่นจังหลาย
เขาถือว่าว่าเกียรติโมเสื่องอึง
ให้รู้เขาว่าเขียนอีโมเขาบอกว่าลิงเซิงอื่น อ่ะ รับบัญชาพระเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะออกประกาศตามทุกหัวมุมเมืองพระเจ้าค่ะ
ดี ไป ออกเดินทางได้แล้ว ลุกขึ้นมายามกันต่อเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยละวาสนา ที่น้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด โอ้ยเด่นละดอ ลันนา
เสียดายเด้เวลาหน่อยครับผมบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหักจนมา
โอ้ย
ไม่ยัง
เขาเกินซื่อ
อ๋อบ่แม่นลำลาทีเดียวนี้
บ่ล่ะเนาะบ่ได้ฮอดอยู่
โอ้ยข่อยเห็นนาฬิกาอยู่ใต้อาคารเนาะหกโมงพะนะ
อามยาวน้ำกันต่อค่ะ โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนข่มใจคนจนให้กลับเมืองร้อยเกิดฝากใจกับเสียงลำเปิดสาวเมืองร้อยเกิดลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเกิดให้นั้นง่ายส่งตามสายลม ขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ เจ้า โอ้ยเดชายสาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำปอกคาถานี้ท่องน้ำออกคือตินตินปลาแก้วอื่นเดินแล้วแต่นี้ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกไว้เป็นนิดลูกนวดขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรแล้วไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งลึกยังคู่องค์ทอดทิ้งฝูงกล้าอยู่กลงลืมท้องทุ่งนาคนกินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยที่เจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่เด็กเกี่ยวกับใครเลี้ยวและมองนี้จะจำให้พอใช่เด็กเกี่ยวกับใครเลี้ยวและมองนี้จะจำให้พอร้องมันใครจะไปนั่นแล้วแต่อ้อยทุกปนอยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังเบาบางไปประสานสาใดใครนอกใครเขาไล่กลางวันเมื่อน้ำอ้อยน้ำตาลในหัวปานเสลอทุกใจเว้ยมันช้ำมันชมพอจะพ่อจงบอกให้เขาขึ้นนาน้ำเอาไปเหนือบ่มีต้นไถเขาเสียไปฟังกลับมาในพื้นขึ้นบันเก่าๆก็กลับเจ้าองค์พ่อไม่เห็นสักมันเป็นหลังข้าเมืองมิ่งเมืองให้น้ำเออ มิ่งเมืองให้น้ำเออ ขอบพระคุณ ผู้เบาทั้งหลายเด้อขอบคุณสุขุมทุกคนนะคะ
สารต่อมาล่ำมวนๆจ้ะ ขออวยพรให้เพื่อนสุขี ร้อยพันปีอย่าแยกจากกันแต่งงานแล้วขอให้คงมัน เพื่อนดวงดีไม่มีกำแพงกัน เขารักกันบนสวรรค์เป็นใจ ขออวยพรให้เพื่อนสุขโข เป้าเงินโตเท่าตู้รถไฟให้รวยลำนั่งรถเบนซ์รุ่นใหม่ ให้แฟนเพื่อนนั้นเป็นอาเสียใหญ่ ขอตัดใจเลิกจากแฟนเพื่อนเรา หากเขามานั้นยอมแพ้หากเขามานั้นยอมแพ้ลงแค่เขานั้นบ่เบิ่งเพื่อนใจทั้งเลยเป็นผู้ใดมองไม่นั้นแม่นเฮาบ่อยากเบาเรื่องเก่าความหลังนำตาพังสั่งหัวเพื่อนเหมือนคนบ้าเสเป็นให้หมู่หัวอดสู่อดไว้รักเขา ขอไว้พรให้เพื่อนสุข น้ำตาพังอย่ายุ่งกับเรา ขอไว้พรให้เพื่อนกับเขา รักกันนานชั่วฟ้ามาลายชาตินี้นะเรามันแพ้พ่าย เรื่องความสวยนั้นสู้เพื่อนไม่ได้ ถึงต้องไกลเราต้องเป็นผู้แพ้ เรียบแผลตัวเองให้บางเรียบแผลตัวเองให้บางให้คนสงสารตั้งน้องได้บ่รูปบ่ลอก็เพียงหักแท้หักน้องบ่ตีในสัตว์นี้ให้หูตัวเองเซ็ตไปโดดพอแฟนกับเพื่อนเดือนมองเศร้าวันนอปีมอนเขามีทุกล้นเท่านั้นสุนสมมันระบมหนาวอ่อนไว้พรเขาแล้วบ่สวงในใจห่วงถึงเขาได้สั่งน้องใบนั้นบ่ลืมเพื่อนบ่ลืมเพราะมันเจ็บปวงเกินให้ห่วงเพราะมันเจ็บช้ำ น้ำ น้ำป่า